เล่าเล่า
ก็คือตอนแรกใช่ไหม หนูอะไปต้มมาม่า แล้วทีเนี้ยหนู หนูเหม่อใช่เปล่า
อะไรนะ เองจะร้องไห้ปะเนี่ย
คือไว้ก่อนคือไว้
เสียงสั่น ๆ
อืมไม่ต้องร้องค่ะค่อยๆเล่า
เอาใหม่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 
หนูอะไปต้มมาม่า แล้วก็แบบ มันก็มีโจรมานี่แหละ เขาบอกว่า
อืมมีโจรมา
ให้คุกเข่า หนูก็ หนูก็ตีไป
อืม
ตี
แล้วหนูก็ เขาให้ตำรวจ
หน้าบักปะ
ไม่ค่ะสวยทุกคน
โอเคอ่ะต่อต่อให้ตำรวจแล้วไงต่อก็คือเอาโจรไปให้ตำรวจ
ใช่ค่ะ
เสียงเบาเหรอทุกคน
แล้วก็ หนูก็ยืนดู เขาสอบสวน
พี่เตย
สรุปก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าไม่มีหลักฐาน
หมายถึงว่ามันไม่มีหลักฐานการปล้นเพราะว่าเราตีเขาตุยแทน
ใช่
ใช่ไหม เพราะเขาแบบกากใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็ เขา เอส ไอ ยู บอกว่า เจลแค่ ปกปิดใบหน้า สิบ นาที หนูก็อยากรู้
อ๋อคือเขาบอกว่าเจลสิบนาที เราก็เลยไปรอดูสิบนาทีหน้าคุกเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงนะว่าไงฮัทว่าไง
พี่เรนได้ยินผมเปล่า
ได้ยินได้ยินเขาคุยธุระกันอยู่บ้านเนี่ย
อ๋อต้องไปไหมเนี่ยพี่
อืมไม่ต้องก็ได้ช่างมันเถอะเองเตรียมตัวไปซ้อมเถอะ
โอเคครับพี่
เออเอออ่ะต่อต่อ ต่อต่อ อ่ะเราไปดักหน้าคุกแล้วไง
พอเขาออกมา หนู หนู คือหนูแบบ แค่อยากรู้ว่า มึงเป็นใครวะ แบบมึงมาปล้นอะ
อืม เขาตอนเขาปล้นเขามากี่คน
เพราะว่าหนู คนเดียวค่ะ มาแบบ มาแบบ มาแบบโง่ ๆ เลยอะ
ก็เลยนึกว่าเป็นแบบประชาชนนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วไงต่อ
พอ พอออกมาใช่ไหม เขาก็แบบคว้าอาวุธ หนูว่า หนูก็เตรียมตัว
อืม
ซึ่งตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่า เป็นใครอะ
อือหือ
อืม คือเขาควักอาวุธ เราก็เลยควัก
แต่เราไม่ได้จกใช่ปะ
ไม่จกค่ะ ไม่ได้จกเลย แล้วตอนตีเขาตายหนูก็ไม่ได้จกอะไรเลยอะ
ก็คือไม่ได้ปล้นด้วย
ใช่
หมายถึงว่าอันนี้หน้าคุกก็ตีเขาตายไปอีกรอบเหรอหรือยังไง
ไม่ค่ะ หนูตาย แล้วเขาก็ปล้นไป แต่ว่า
แล้วเขาบอกว่าอลิน คือเมื่อกี้ที่พี่คุยกับเซฮายอะเหมือนฝั่งนู้นเขาเล่าว่าเขาอะโดนลุมกระทืบสามคนเขาบอก
อ๋อ หนูเรียกพี่เอิร์ธกับไอ้โฟมา
อ๋อ
ว่าแบบช่วยดูหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้วมันก็เข้าไปลุมกระทืบด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ไงไอเยิร์ดและเองเป็นประชาชนนะเยิร์ดนะ
แล้วมาถูกเวลาด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ก็ตอนไปอ่ะจะไปไปมีเพื่อนติดคุกอยู่แล้วเห็นอลินบอกว่ามันโดนปล้น
อืม
อืมแค่นั้นอ่ะ
แล้วไปตีได้ไงอะหรือหรือเห็นอลินตีแล้วก็เลยเข้าไปช่วย
ก็ลิน อืมก็เห็นอลินมันบอกว่าพี่มาเดี๋ยวโดนปล้นมาแล้วก็แบบรอคนออกคุกมา
แล้วทั้งไอเยิร์ดทั้งไอโฟก็เป็นประชาชนทั้งคู่ ไอโฟยังไม่ได้เข้าแก๊ง แล้วตอนนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย งงเลย
เอาแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
แก๊ง แอ แอล เค
แล้วเขาปล้น
เขาจะเอา
แล้วเขา
อืม
เรื่องอะ แล้วเหมือนเขาก็มาถามว่าอีกสองคนอะใครครับ อะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย
อืม
อ๋ออีกสองคนก็คือเป็นเยอะกับโฟ
ใช่ครับ ที่อลินเรียกไปช่วย
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนในแก๊งเราเอาแล้วเยอะกับโฟไปรับจบเลย
เพราะอลินบอกว่าโดนปล้น ใช่
รับจบเรื่องก็เขาเป็นคนผิดเขามาปล้นอลินไม่ใช่หรอ
ใช่ จริง ๆ เขาผิด
แล้วแบบหลังจากนั้น ใช่ไหม ที่หนูแบบตาย หนูก็ไปโรงบาลอะ แล้วก็ กลับมาหน้าคุก ก็ว่าจะแบบ เออ ช่างมันเถอะ แล้วก็โดนเขานั่นแหละ เยอะแยะเลยอะ
เอ้าแล้วมันแล้วมันยังไงอ่ะก็เขาเป็นโจรอ่ะเราก็แค่อยากจะรู้ว่าเขาเป็นใคร
ใช่ หนูแค่อยากจะรู้มาก ๆ เลยเว้ยว่า คือใครอะ
ใช่ และ
ถ้าพี่เป็นอลินตอนนั้นพี่ก็ทำแบบอลินเหมือนกันค่ะ
พี่เข้าใจพี่ก็คงอยากรู้เหมือนกัน
ไม่แล้วตอนนี้คือเขาจะมีเรื่องกันเลยเหรอ
แต่เหมือนเขาเหมือนเขาเหมือนเขาสื่อว่าที่คุยเมื่อกี้เขาจะสื่อว่า ก็ไม่รู้อะครับ น้องผมออกมาจากคุกแล้วน้องผมโดนรุมกระทืบอะเขาบอกเงี้ย
แต่เขาไม่ได้สนใจไงว่าน้องผมอะไปทำอะไรมาก่อนหน้านั้นเขาสนใจแค่ว่าน้องผมมาโดนทำร้ายร่างกาย
ใช่ แล้วคนชื่อปีโป้ก็เน้นอยู่แค่ว่าคนนี้ใช่ไหมที่ยิงผมก็คือพี่ซันที่เข้าไปช่วยอลินตอนอลินตายแล้วอะรอบหลังอะ
อืมทำเสียงเหมือนจะจดชื่อจำชื่อ
นั่นน่ะสิก็ที่
อืม
ก็ที่กฐินทักปีโป้ว่ากำลังจดชื่อพี่ซันเหรอ
อ้าว
แต่คุณปล้นปล้นหน้าคุก
อันนี้กลายเป็นอลินผิดแล้วเหรอ
เอองงเหมือนกันวะแล้วเหมือนกับว่าเขาอะเรียกคุยหน้าบ้านเมื่อคืนแล้วพี่ซันน่าจะเป็นคนมาคุยมั้งแต่เขาพูดว่าอะไรเขาถามอะไรนะพี่ซัน
เขาอาจจะถือตัวเขาไม่ผิด
อะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้เขามา
อันนี้
อืมแล้วเมื่อกี้
เขามาถามว่าอลินอลินอ่ะเอ้ยผู้หญิงที่ที่โดนเขาตีตายอ่ะชื่ออะไรอยู่แก๊งเราเปล่าพี่ก็ตอบว่าใช่ชื่ออลิน
งงว่ะ
หนูคงแบบผิดเองแหละมั้ง
ไม่เว้ย
ใจเย็นไม่ไม่ต้องโทษตัวเอง
อันนี้อันนี้มอง มองเป็นคนนอกเลยนะ
ไม่พวกพี่ไม่โทษหนูค่ะไม่โทษ
ก็คือคนนั้นเขาทำผิดมาแต่อยู่ดีอลินมันผิดอะไรวะ
นั่นน่ะดิ
แต่แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นอลินอะไปปล้นเขาอะนี่ถ้านี่เป็นเลมนี่ก็คงบอกว่าไปปล้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาโทษตัวคนของเราถูกปะว่าเออมันไปทำผิดกระทำผิดมาแต่นี้
คุณพิมพ์แบบเนี้ยอยากจะย้อนถามคุณมากเลยว่า
คือเหมือนอลินผิดเลยวะ
คุณบอกถ้าคนปล้นแก๊งเล็กคุณก็กระทืบเขาเหมือนกันแหละครับงั้นเล่มอยากรู้ว่าถ้าคนปล้นเป็นจันทร์
โฟโฟขึ้นมาเพื่อน
โฟคือใครไม่รู้จริง
อังคารแล้ว แอล เค จะกระทืบไหม
อืมมาไงวะ
ตอบได้หรือเปล่าถ้าตอบไม่ได้คุณไม่ต้องมาพิมพ์ครับเพราะคุณมองแค่มุมมองแก๊งที่คุณชอบกลับกันถ้าเป็น เจ เค เขาจะตีหรือเปล่าถ้าเป็น เอ เอส เขาจะตีหรือเปล่าคุณลองย้อนถามตัวเองดีๆนะว่าแก๊งที่คุณชอบจะทำแบบนั้นไหมไม่ใช่มาลำใส่แบบนี้ครับถ้าดูไม่เป็น story แล้วจะมาลำอย่างเดียวก็ออกไป
อ้าวฮัลโหล
อ๋อนี่โฟเหรอโฟที่เป็นเพื่อนกับชิวอันนั้นที่สนิทสนิทกันอะ
ใช่ครับพี่
ครับครับพี่ครับ
อ๋อครับจำได้แล้ว
ไม่คือไอโฟมอะมันจะเข้าแก๊งเรานั่นแหละพี่กฐินแต่ว่าให้มันทำของทำอะไรให้เสร็จก่อน
อืม
อืมแล้วมันไปประจวบเหมาะ
แต่คือมาอ่ะแล้วคืออลินอ่ะมันคิดว่านั่นแหละคนปล้นอ่ะเป็นประชาชนมันก็เลยคิดว่าอ่ะก็ถ้าเป็นประชาชนมันไอพวกนี้มาช่วยมันก็ไม่ได้ผิดไง
อืม
พี่กฐินลองอ่านใน dark chat เมื่อกี้เริ่มเปิดอ่านอ่ะไอบีไอแก๊ปแม่งไม่เอาไออลินสักบาทเลยคนในแก๊งอ่ะเพราะมันคิดว่าแบบถ้าเป็นแก๊งมันก็สู้ไม่ได้เนี่ยพวกมันยังรู้เลยพวกไอบีมันยังพิมพ์เลยเนี่ยไม่อยากอยากช่วยนะเนี่ยแต่จะน่าจะทำอะไรไม่ได้ไอบียังพิมพ์อยู่เลยเนี่ย
ก็คนมันโดนปล้นมาให้ทำไงอ่ะ
ถ้าสมมติหนูว่าแบบจกเขาตั้งแต่แรกอะหนูก็รู้แล้วเว้ยแบบแต่หนูไม่ได้จกอะหนูแบบกลัว
ไม่แต่เอาจริงๆอะต่อให้เราไปจกอะเขาก็ไปเหลี่ยมแทนก็ได้เขาอาจจะถ้าสมมติเราเอาเขาไปส่ง เอส ไอ ยู ใช่ไหมอาจจะกลายเป็นเราแทนที่โดนจับด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานเราว่าเราไอ้นี่ไงเราเป็นคนจกไง
ใช่ หนูเลยไม่จกไงพี่
ไม่เลมตอนเนี้ยมันมันมันผิดประเด็นและประเด็นคือเขาจะมาตีพวกเองอะหรือตีนี่กับโฟอีก
ไม่ คือเขาไม่ได้แค่จะตีเราเว้ย เราไม่รู้ว่าเขาจะตีหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าจะจบตรงไหน เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอชักนมมาคุย
รอบอสเขามาอืม
แต่ว่าเขาอะถามอยู่สองอย่างก็คือ เออไม่ใช่ถามสองอย่างสองอย่างเขาถามว่าคนที่มากระทืบเขากับอลินอะคือใคร ซึ่งก็คือเองกับไอโฟ
อ่ะฮะ
แล้วก็ลินสามคนอ่ะ
ไม่แต่ตอนเนี้ยถ้าบอกไป คือเราเราคงเราก็ต้องแบบปวดหัวเลยวะถ้าบอกไปว่าคนที่อยู่กับลิงคือไอเยอะกับไอโฟเยอะกับไอโฟก็โดนอีก
ไม่มีปัญหาไม่ได้อยู่ในแก๊งก็ไม่ได้ทำให้แก๊งเดือดร้อนอยู่แล้ว
อันนี้มันจะเป็น story แก๊งกับประชาชนธรรมดานะ
ไม่รู้ว่ะ
อุ้ยโคตรเท่
ถ้าเป็นประชาถ้าเป็นประชาชนธรรมดาพี่ลากไปโฟก็ได้ผมนามสกุลเดียวกับมันเดี๋ยวผมช่วยมันเอง
โคตรงงอ่ะคืออันนี้งงชิบหายเลยเกิดมาเพิ่งจะเจอเรื่องแบบเนี้ย
จริง
แล้วเราเราอย่างที่เขาพูดอะที่ที่เมื่อกี้พี่กฐินพูดว่ามันอาจจะเป็นแบบ culture เขาหรือเปล่าที่คนในแก๊งโดนเขาก็เลยต้องปกป้องกลายเป็นแก๊งเราที่โดนปล้นต้องมาผิดเหรอวะเลมงงตรงเนี้ยแหละ
ใช่ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ไปเป็นคนปล้นเขาก่อนด้วย
ไม่เขาเขาปกป้องอ่ะไม่ไม่แปลกหรอกแต่เขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเลยเหรอวะเข้าใจความหมายปะ
ไม่ไม่แต่แต่ในมุมแต่ในมุมเขาอะกูก็มองว่าเขาก็แค่ปกป้องคนของเขาอะนึกออกปะ
อ่ะเข้าใจผมว่าเข้าใจปกป้องอ่ะ
เออ
แต่แต่ว่าสุดท้ายเขาก็
แต่คือ
มันทางที่ผิดหรือเปล่า
ต้องมาดูต้นต้นต้นมา
ต้นต้นสายปลายเหตุอะมันต้องมันต้องดู
ใช่ว่ามันเริ่มมาจากเรื่องปล้นแล้วเริ่มมาจากเรื่องปล้นอะไร
อืม ไม่ถ้าเขามีเหตุผลมากพอนะเขาเขา
มันก็จะจบ
เนี่ยแหละ
จะมองให้มันกว้างอะ
มันก็จบแค่นั้นใช่
เนี่ยแหละที่กฐินรอดูอยู่ว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นออกมายังไง
อืม อืม
แต่ว่าเท่าเท่าที่ดูก็ดูว่า
แต่อลินเองไม่ต้องคิดมากเองไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรเพราะเองก็ไม่รู้
ใช่หนูไม่ต้องร้องไห้นะ แอบเครียดปะเนี่ย
เดี๋ยวหนูอันนี้เองก็ได้
แล้วอย่างอย่างปีโป้เองถ้าจะมา
ไอ้
ตาบวมหมดแล้วมั้ง
โฟกัสถ้าอย่างจะมาโฟกัสที่พี่ซันว่าพี่ซันยิงเขามันก็ไม่ใช่เพราะว่าแก๊งเขาเป็นคนปล้นแล้วพี่ซันไปเห็นตอนที่ปีโป้ก็กำลังปล้นอลินอีกรอบด้วยซ้ำถูกปะ
ใช่กำลังจกอลินเลย
อ้าว อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยพี่ซันไม่ผิดแล้วเพราะว่าพี่ซันช่วยใช่ปะเฮ้ย
หน้าคุกอะ
แค่ยิงแค่ยิงช่วยด้วยนะไม่ได้
มึงเป็นใครมายิง
แค่ยิงช่วยนะ
ไม่ได้แทงด้วยนะแค่ยิงเฉยๆแล้วนั่งอยู่บนรถแล้วก็ถามว่ามาปล้นน้องผมทำไมครับใช่ไหมที่พี่ซันบอกอะ
เออ
ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าแม่งพูดยากว่ะคือคือตอนเนี้ยเมืองเรามันแปลกๆอย่างหนึ่งอะอันนี้พี่ไม่ได้มองว่าอลินผิดนะเว้ยที่กับการที่แบบไปดักโจรหน้าคุกเพราะอยากรู้ว่าโจรเป็นใครอะพี่มองว่าอลินไม่ได้ผิดนะเว้ยพี่มองว่าทุกคนแม่งอยากรู้หมดแหละเวลาโดนปล้นอะว่าเป็นใครแล้วพอเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าแม่งเป็นแก๊งใหญ่แล้วแบบเราไม่ไหวอยู่แล้วอะก็ทำอะไรไม่ได้ยิ่งเป็นประชาชนนะยิ่งทำหาอะไรไม่ได้เลยโดนโดนอย่างนั้นอะถูกปะแต่ประเทศเราอะเมืองเราเนี่ยมันผิดตรงที่ กลุ่มคนมีอำนาจใช้อำนาจแบบเนี้ยหมายถึงว่าปล้นเพื่อซื้อเรื่องต่อนึกออกปะเป็นคนมาปล้นเองแล้วกลายเป็นว่าคนโดนปล้นอยากรู้ว่าเป็นใครมาดักหน้าคุกคนที่มาดักหน้าคุกทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นคนโดนกระทำอ่ะแต่กลายเป็นคนผิดอ่ะนึกออกปะจริงๆมัน
ผิด
อืม
ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำเลยว่าคนที่โดนปล้นแค่อยากรู้แม่งก็ผิด ต่อให้จะบอกว่าก็มึงมาตีหน้าคุกต่อมันควรจบไปตรงนั้นเอ้าแล้วมันจะจบยังไงในเมื่อ เอส ไอ ยู เจลลอยไม่มีชื่ออะ
อืม
แล้วใครมันจะรู้วะ
ใครมันจะมารับผิดชอบอ่ะถูกปะอย่างอลินถ้าแบบมันโดนปล้นไปจริงๆอ่ะถ้ามันไม่รู้อืมถ้าถ้าคนไม่
อืม ไม่อยาก
ไม่
โดนมันไม่รู้หรอกเข้าใจป่ะคนมันกระทำอ่ะ
ไม่เว้ยแล้วคือช่วงเนี้ยน้องมันโดนปล้นบ่อยมันก็เลย
ไม่ใช่แค่อลินพี่คนแก๊งเราอะโดนปล้นแบบโดนโดนตลอดอะตอนเนี้ยโดนแบบโดนแล้วก็ต้องก้มหน้ารับด้วย
ม เออ ก็ใช่ไง
จริงจริงผม
ไม่อยากจะ
ไม่รู้อะ
พูดย้อนกลับไป
ผมแบบ
คือ แอล เค อ่ะเขาก็เคยโดนปล้นแล้วก็เหมือนแบบไปจับโจรที่หน้าคุก แล้วเขาก็ไปดักกันหน้าคุกทั้งแก๊งอ่ะ แบบแทบทั้งแก๊งอ่ะ มันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่กฐินแบบคุยกับเซฮายใหม่ๆกฐินเคยเห็นเขาไปรอดักโจร
คือคำถามคำถามสิ่งที่เลมคิดอะเลมแค่อยากเฉยๆว่ากลับกันถ้าเป็นแบบ เอ แซ หรือจันทร์อังคารอะเขาจะทำยังไงอันนี้คือสิ่งที่เลมอยากรู้เฉยๆและเลมก็แค่ไม่อยากยอมรับความจริงแค่เพราะว่าเราเป็นแก๊งเสาร์อาทิตย์เป็นแก๊งที่คนมีเท่านี้สู้อะไรใครไม่ได้ก็เลยต้องก้มหน้ารับชะตากรรมกลายเป็นเราก็ต้องยอมรับผิดทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดอะ
อืม เออพอ พอเรมพูดปุ๊บแล้วคิดได้เลยอะถ้าแบบเป็นจากอลินเป็นเจเค
ถ้าเป็นจันทร์อังคารปล้น
หรือ เอ แซ อะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะ
เออ ปล้นแล้วไปดักตีหน้าคุกแล้วเขาจะยังไงต่อ
มัน อืมมันจะเป็นรูปแบบไหนอะอยากรู้อะอืม
พี่เมื่อกี้ผมกับไอโฟโดนเช็คแหละตอนอยู่เลเบลใช่ป่ะผมก็อยู่กันเลยอยู่กับไอโฟเออผมก็เรียกไอโฟว่าเออไอโฟมึงขึ้นรถอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมีผู้หญิงลักกี้คนหนึ่งที่ชื่อฮันนี่อ่ะพูดว่าใช่เลยใช่เลยเงี้ยแต่ให้พวกผมได้ยินอ่ะแล้วก็เดินไปคุยกับอีกคนนึงมั้งแฟนเขามั้ง
เหรอ เขากำลังเขากำลังเมมอยู่แน่เลยว่าใครแบบอยู่เสาร์อาทิตย์บ้างอะ
และแต่พอพอ
ใช่เลยคือยังไงวะ
ชัวร์
ไม่รู้แต่พอเสร็จใช่ไหมตอนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรแล้วผมก็มาจกปูนกับไอโฟต่อแล้วเขาวนรถเข้ามาดู
เออ เออ
เหมือนลักกี้วนเข้ามาดูสองคันเลยคันแรกผ่านไปแล้วก็ไอคันไอฮันนี่อ่ะมาอีกรอบนึง
เออ อืม
นั่นแหละเอ๊ะ
เขารู้ได้ไงอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อเมื่อวานอ่ะมีคนเห็นไอ้เยิร์ดกับโฟป่ะพี่ถามแค่เนี้ยสองคน
ไม่
ไม่มีอะมีมีเขาคนเดียว
มี มีแค่คนมีมีแค่คนที่แทงอะพี่
ใช่
คนที่แทงคือใครวะ
เขา
คือใครไม่รู้อะ
เขาไม่ได้ยกมือมาถ่ายรูปใช่ไหมเขาไม่ได้อะไรใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
คนที่แทงคือคนที่ปล้นถูกป่ะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่า
น่าจะชื่อมา
ใช่ใช่
คู่คู่กรณี
ม่าอะไรนั่นใช่ไหม
อลินอะ
อ่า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 
หนูไม่รู้ว่าคือใคร
ไม่รู้ชื่ออะไร
น่าน่าจะชื่อมาม่า
เออใช่ใช่ปีโป้พูดอยู่ว่ามาม่า
เออ
ก็อยู่ดีอลินมาควักไม้มาก็
ก็คือคนนั้นเห็นคนเดียวถูกป่ะ
เราจะยืนดูมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ใช่พี่แต่ตอนตายไม่รู้ว่ามันได้ถ่าย
แต่
ตอนตายไม่รู้
รูปหรือเปล่า
แต่เห็นอลินบอกอะไรวะเขาออกมาแล้วเขาควักก่อนนะ
อ่า
อันนี้ไม่รู้อะเห็นอลินมันควักนี่ก็เลยเข้าไปช่วยไงแต่ไม่มียาปั๊มแล้วก็ตายไปไอโฟก็
อืม
ใช่
เหมือนกัน
มีพี่ไม่มีเลือดด้วย
อืมนี่ก็แทงไอโฟไปดอกนึงมั้งดอกสองดอกอะ
อ่า อ่าอ่าอ่าก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาเขาจะมายังไงอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วก็อย่างที่อย่างที่บอกแหละอลินมันไม่ได้ผิดอะไรเองก็ไม่ต้องไปคิดเยอะ
ยังงงอยู่เลยเราต้องมากลัวสิ่งที่เราไม่ได้ทำผิดด้วยเหรอวะ
อะไรเจ๊ไข่โพสต์ลงเฟซไอซีคืออะไรวะ
ที่จริงเราก็ไม่ได้กลัวหรือเปล่าพี่เราแค่เป็นอะไร
ไม่ไม่ก็ ถ้าเขาจะตีก็ปล่อยเขาตีไปอย่างที่บอกอะ จริงๆอะเราจะยื่นเรื่องให้ JAK ยังได้เลยแล้ว เลมก็คิดนะว่าถ้า JAK ตัดสินอะ เขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าถ้าเขาแบบตัดสินให้ แอล เค ถูกกับเรื่องเนี้ย ต่อไปแก๊งอื่นเหมือนใช่แก๊งอื่นด้วยแก๊งอื่นมันก็จะซื้อเรื่องโดยการปล้นได้ละ
เขาก็ทำได้
แล้วก็จะไม่จบแค่ที่เจลเข้า
อืม
เอส ไอ ยู ด้วย
อืม
สงสารว่ะคนที่โดนปล้นอ่ะ
แล้วตัว JAK ก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันเชื่อไหมถ้าถ้าสมมติพวกแจ็คอะมันรู้นะว่าลุงไฟเขียวอะ
มันรู้ว่าลุงตัดสินอย่างเงี้ยใช่ มันทำแน่นอนไม่ต้องห่วง
มันเอาแน่ใช่
แล้วมันไม่สนด้วยว่าใครอ่ะ
แล้วถ้าแบบว่า
เพราะทุกเพราะทุกวันนี้ที่พวกแจ็คมันแบบมันมันมันเขาเรียกอะไรนะมันอ่อนลงอ่อนลงในที่นี้คือหมายถึงว่าใจอ่อนลงอะที่แบบไม่ตามไม่ไม่ซื้อเรื่องอะไรแบบนี้อีกอะเพราะว่า มันรู้ไงว่า แทบจะไม่มีใครเล่นด้วยแล้วไงมันเลยไม่ทำ
อืม
ก็ใช่ไงครับก็ขอจบไงก็ไม่สู้ไงก็ขอจบไปเลย นึกออกไหม ช่างมันอย่าไปคิดมากถ้าเขาตีก็ปล่อยเขาตีไป
เอ้ยกระถินเก็บรถให้หน่อยดิ กระถินเบอร์อะไรอ่ะ
เอ้ยทันหรือเปล่าสองนาทีหนึ่งศูนย์ห้าสอง
เบอร์
หนูรู้สึกไม่ดีเลยอะ
ลงไปเก็บเลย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 
ทำไมทุกคนมันไม่รู้ดิ
มันเป็นที่เมืองเราแหละลินช่างมันเถอะอย่าไปคิดเยอะ ไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวตอนที่ชักนมมาจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ทำตัวปกติไปก่อนอะเราค่อยไปเคลียร์กันคิดไปก็ไม่ได้อะไรอะนึกออกปะ
อืม
จริงเราคิดมากอย่างเดียวพี่เรารอดีกว่า
อืมคิดไปไม่ได้อะไรรอรอดีกว่าครับ
อะไรจะเกิดมันก็ห้ามไม่ได้หรอกเอาจริงๆอะจะโดน
ใช่
คุมกำเนิดก็ห้ามไม่อยู่
ตีหรืออะไรก็ปล่อยจม อันนี้แก๊งเรามีเท่าไหร่นะพี่
สามสิบห้า
สิบ
ยี่สิบแปด
คน
สิบห้าออนตลอด
สามห้าบ้านเองหนีบุ้งยี่สิบแปดคน
ยี่สิบแปดอ๋อเท่าไหร่สิบห้า
ไม่ยี่สิบแปดนี่คือเพิ่งเข้ามาวันนี้สามคนแต่ยี่สิบแปดเนี่ยเองก็เห็นว่ามันออนอ่ะสิบสี่สิบห้าคนอ่ะออนตลอดอ่ะ
สิบห้า
สิบห้าต่อสี่สิบ คนละสามตัวไหว
มึงมึงไหวไปคนเดียวเถอะไอ้เหี้ย
แล้วก็ประเด็นอ่ะคือที่มันขึ้นที่มันยังอยู่ยี่สิบแปดเนี่ยพี่อ่ะยังไม่ได้เคลียร์คนที่ไม่ว่างออกไปเลยนะเพราะว่าสล็อตมันว่างพี่ก็เลยยังไม่ได้เอาชื่อออกเนอะใช่ป่ะ อย่างเช่นมรดก
เออเออ
หรือตอนนี้เดย์ก็จะไม่ว่างแล้ว
มาคุยกัน ผมอยากเข้ามาสอดหน่อย โอเคครับ
เออเออเออ
แล้วพี่นาตาลีเอ้ยนาตาชาหรือนาตาลีนะไม่อยู่แล้วเหรอ
ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้า
อ๋อ
เนี่ยอะแม้กระทั่งไอ้บุ้งเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็ไม่ได้เคลียร์เพราะบุ้งแม่งไม่ว่าง
เฮ้ย
อ่าถูก
วัน
พี่หนู
เออ
หนึ่งมาวันหนึ่งมาสองชั่วโมง
จะว่างแล้ว ไอถึง
แม่งเหยียบครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้วขับรถเล่น
<laughs> เฮ้ยหนูจะฝึกงานเลือกไว้แล้ว หนูจะ
เหรอ
ใช่
อลินอย่าร้องนะอลิน
เลิกกับตำรวจ
แล้วก็ มีเรื่องจะบอกทุกคนว่าเดซี่จะไม่ว่างเราจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะ
ออกแก๊งเหรอ
ไม่ว่างแบบไม่ว่างเหมือนมิดไนท์เลยเหรอ
เอ้ยออกคน
ลีลี
ใช่พี่ใช่
โห
ไปแล้วข้างนอกแล้วเดี๋ยวตัวบั๊กปะเนี่ย เอาไม่ทันละ